ข้าวผัดปู
ไม่ใช่ตอนแรกพี่เขาสั่งข้าวผัดไปหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วแล้วพี่เขาสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง
แป๊ะก๋วยเตี๋ยวปู อร่อยมาก ข้าวผัดปูก็อร่อย
ข้าวผัดอะไรได้สอง
ข้าวผัดปู
ไม่ใช่ตอนแรกพี่เขาสั่งข้าวผัดไปหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วแล้วพี่เขาสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง
ขนมเทียนสลับงาม แป๊ะก๋วยเตี๋ยวปู อร่อยมาก ข้าวผัดปูก็อร่อย ขนมเทียนสลับงาม
ไม่ใช่ตอนแรกพี่เขาสั่งข้าวผัดไปหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วแล้วพี่เขาสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดอะไรได้สอง
แป๊ะก๋วยเตี๋ยวปู อร่อยมาก ข้าวผัดปูก็อร่อย
พี่คะ